ญาติโยมฝั่งขวาในขณะที่พระอุปทองแขนหลวงปู่แล้วก็ประคองเอวหลวงปู่ จะให้คณะสงฆ์กราบก่อนแล้วญาติโยมถึงจะกราบอีกรอบหนึ่งนะครับ นิมนต์คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับผมเข้าสักการะหลวงปู่ศิลาครับเฉพาะ พระสงฆ์นะครับเราจะให้
นั่งลงครับนั่งลง นั่งลงครับนั่งลงครับ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตอะระหะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ติทันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมสวนกา โล อาญาปนันตา
ธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังโฆสามิติปฏิปันโนภะสังโฆอาหุนายโยโลกัสสานติ ตุอกันตังพุทธานุภาเว
ตุ เมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระ ถา
ฉันบ่
รุ่นน้องติดรุ่นน้องแต่งกันถ่าย
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลโชคดี และปิดตาโชคดี
โอเค
รุ่นนี้สิดีสิดังสิขังสิรวยบ่ผัวไปใส่
ดี
โชคดีอยู่เนาะ
พลังจิตแห้ง
ครับ ครับ
แสดงว่าพลังจิตเขาแน่น อันนี้ต้องพักคนนี้ใส่เพิ่มเติมอีกก็สิ่งนั้นเป็น
เสกวันที่11นี่แหละเขาหน่อย นิมนต์10 กว่าองค์อยู่ผู้ขา
พวกที่เขาสมาธิก็สิ่งนั้นหลายกัน
โดย ครับผม
มีแค่ หลายเติมเนาะ
ครับผม สาธุ รักษาสุขภาพในเด้อผู้ขา